สวัสดีค่ะ มากันอีกแล้วนะคะกับเทรลเลอร์นี้นะคะ น้องหวานบอกก่อนนะว่าคันนี้มาพร้อมกับสายฝนกันเลยค่ะลูกค้าค่ะสำหรับใครที่กำลังดูอยู่นะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เรามาชมกันดีกว่าว่ามีรถคันไหน แล้วกันเนาะไปคันแรกเลยนะคะ จะเป็น isuzu หนึ่งจุดเก้า ตัวเตี้ยนะคะคันนี้นะเป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลย นี่ถ้าสำหรับใครที่อยากได้หลังคาเคลลี่บอยสามารถบอกน้องหวานได้เลยนะจ๊ะน้องหวานใส่ให้เลยหรือว่าอยากแม็กอยากเปลี่ยนใหม่อยากได้แม็กแบบไหนแจ้งน้องหวานได้เลยนะคะ ด้านบนสองคันนะคะ ก็จะเป็น Toyota Revo สี่ประตูเลย มีเกียร์ออโต้เข้ามาด้วยนะคะสำหรับด้านบนเนาะไปต่อไปนะ สายวิ่งนะสายรถคอกสายทำมาหากินนะคะ ต้อง isuzu D-Max เครื่อง สามพัน กันเลยจ้ะลูกค้าขาคันนี้นะ เป็นกระทะผ่านะ เดี๋ยวน้องหวานจัดการเพลาลอยให้เลย แล้วก็อยากได้เป็นคอกหรือตู้ทึบแจ้งน้องหวานได้เลย สภาพดีพร้อมใช้งานทุกคันเลยจ้ะลูกค้าขาไปมาเลยมาเลยมาเลย ต่อไปนะคะจะเป็น nissan อเมร่า nissan นะเข้ามาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขาไปด้านบนกันดีกว่าค่ะ น้องยาริสนะยาริสสีขาวๆแม็กสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าขาด้านบนก็คือสวยมากๆเลยเล็ก กระทัดรัดจริงๆเลย วันนี้นะเปิดจองแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเทรลเลอร์นี้มีอาพนักงานบริษัทเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน สามารถออกรถได้คนเดียวสบายๆเลยจ้ะลูกค้าคะไป นี่ด้านล่างนะคะก็จะเป็นมาร์ชใช่ไหมพี่ต้น ใช่ไหม nissan มาร์ชนะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็น Honda อ่า Honda Jazz นะคะสำหรับใครที่กำลังตามหา Honda Jazz เข้ามาอีกแล้วนะจ๊ะลูกค้าค่ะสำหรับเทรลเลอร์นี้นะ เปิดจองแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นจ้ะ เปิดจองเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกคันเลยอ่ะใครสนใจโทรหาน้องหวานได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดแปด หกห้าเก้าห้า นะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดแปด หกห้าเก้าห้า จ้ะ น้องหวานยินดีรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยจ้า โปรโมชั่นพิเศษบอกก่อนนะคะสำหรับเฉพาะคลิปนี้กับน้องหวานเท่านั้นนะจ๊ะ เอาไปเลยค่ะฟรี สี่สิบห้า วันน้ำมันเต็มถังบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอาไปเลยหนึ่งปีเต็มๆค่ะ
แล้วก็แถมอะไร
<coughs> เดี๋ยวนะ อ่ะสำหรับหน้าฝนแบบนี้นะคะ แถมร่มสวยๆแบบนี้เลย ได้ทุกคันแน่นอนซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันกันเลยจ้า อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องหวานขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหวานด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ